เรามาดูคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างน้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ กับขุนพยัคฆ์แดงรถดีพิกัดน้ำหนัก106 ปอนด์ครับรางวัลเพิ่มเติมมาจากคุณจิ้นเจเจนะครับเจเจปอไก่ชนไต่ก้านคอ 10,000 บาทศอกกลับเข่าลอย 20,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทและในวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่2ตุลาคมครับมาเปิดให้ชนกันได้แล้วเจเจปอไก่ชนบ้านท่าลี่กุมภาวาปีอุดรธานีนะครับอาทิตย์นี้เจอกันโดยคุณจิ้นเจเจครับ
เดือดเหลือเกินครับบนเวทีครับโอ้โหดูครับตั้งแต่ต้นยกเลยครับทางด้านของขุนพยัคฆ์ครับเดินจับในเสียบเข่าใช้ลูกขวางหน้าป้ายหน้าครับขณะที่น้ำพุนี่พยายามจะล็อกให้แน่นแล้วก็ตั้งเอาไว้แหละครับเพราะว่ารูปร่างนี่เสียเปรียบครับออส
โอ้นอกกับในเลยนะครับน้ำพุได้วงนอกน้ำเงินครับขุนพยัคฆ์ได้ในครับความใหญ่ตีได้ไหมตีแม่พยายามจะขึ้นคอล็อกเสียบไว้คาไว้คาไว้แม่แต่ชนอย่างเดียวเลยครับขุนพยัคฆ์โอ้โหคู่นี้เอาล่ะครับชอบแบบไหนรักแบบไหนเชียร์ได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับมายังไงครับกลางยก3โอ้โหหาเรื่องชวนทะเลาะอย่างเดียวมาแลมโบ้รุ่นจิ๋วแลมโบ้รุ่นจิ๋วแต่ว่านี่ครับน้ำพุมาตั้งคาไว้โอ้โห มาไม่ได้กินกันง่ายๆนะคุณติ๊บ
โอ้โหดูครับต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วครับแต่ว่าทางด้านของขุนพยัคฆ์ชกแบบนี้นี่น่าเป็นห่วงว่าระยะยาวๆครับหนังชีวิตจะเป็นอย่างไรครับว่ายกนี้เร่งดีเหลือเกินครับดูครับ ลุยแหลกต่างคนต่างใส่กันแบบให้สุดชีวิตแล้วครับไม่ได้คิดว่ายกหน้านี่จะเอาอะไร มาสู้กันครับออส
การเตรียมตัวการฟิตซ้อมไม่ต้องสืบหายห่วงเลยนะครับ น้ำพุนี่ซ้อมอยู่ไกลสิริภพบ็อกซิ่งน้ำเงินนี่หอหลักบุญขอนแก่นเดินแข้งไปก่อนหมัดจิ้มด้วยนะครับมาความหลากหลายอยู่ที่แดงลูกเหนียวเหนียวอยู่ที่น้ำเงินนะครับมาแต่ว่าถ้าหูศอกยังไม่เห็นเลือดนะครับฟันหลายทียังไม่เห็นเลือดครับ
อุ้ย ศอก
โอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวมาเดี๋ยวต้องดูมา
ลุยกันต่อยกที่4ครับยกนี้ขุนพยัคฆ์ยังไม่หยุดเดินครับดูครับศอกซ้ายแข้งซ้ายน้ำพุก็ดูครับยืนห่างๆใช้จังหวะ2ครับเก็บกันบังโต้
บูบุญบูบุญชอบแบบไหนครับวงในตี
ไอ้
ขุนพยัคฆ์นี่ครับมาอาศัยความใหญ่บดเบียดเข้าไปครับน้ำพุนี่ได้ในเรื่องของจังหวะฝีมือจังหวะฉาบฉวยสวยงามครับวงในล็อกต่างคนต่างล็อกตีได้ไหมตีได้ตีได้ตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีนะครับถ้าตีไม่ชัดเจนกรรมการจะแยกแบบนี้ทันทีเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาสงครามเข่าแล้วครับตอนนี้ นี่ครับหาติดเข้าไปน้ำเงินตีเสียบเข้าไปน้ำพุ
โอ้โห
มา ขวาเข้าไปก่อนครับโอ้โหนี่ครับมายิ่งโดนก็ยิ่งเดินคุณติ๊บ
เอา โอ้ดูครับมันบ้าละบ้าแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีเลื่อนครับลุยเข้าไปครับขุนพยัคฆ์ ขยับ เบียดแข้งขวาไม่ถึงครับน้ำพุบอกอยู่ห่างๆดีกว่าเอาครับดูในขวางหน้าได้ขุนพยัคฆ์ตีได้ไหมขยมเสียบไม่เสียบไม่ถนัดครับน้ำพุขวางไว้ได้ดีกรรมการต้องแยกแล้วครับตีไม่ได้แบบนี้
โอ้บีบหัวใจครับบีบหัวใจพี่น้องแฟนหมัดมวยทั่วประเทศอ้าวแข้งไปตือเอาศอก
โอ้ ศอกโอ้โห
วงในวงในดูล็อกล็อกน้ำพุพยายามล็อกแม่ขุนพยัคฆ์พยายามจะขวางพยายามจะป้ายพยายามจะแทงเข่าครับ
โอ้โหนี่โอ้โหอ่ะนี่ครับมา ตอนนี้ยกสี่ ขยับ เนี่ยครับมาอาวุธหลากหลายด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเป็นน้ำเงินเปิดเกมแต่ว่าแดงครับน้ำพุ จังหวะสวยครับขยับ โอ้โหกินฟรีไปก่อนครับน้ำพุ
เอาคืนก็ยังไม่ชัดครับน้ำพุขวางไว้เอาลุยต่อครับขุนพยัคฆ์โอ้ยโดนถีบยอดอกครับแม่เสียหลักเสียจังหวะแต่ว่ายังไม่หยุดลุยเข้าไปมาซ้ายมาจับในได้ จับในได้ตีไม่ได้ครับน้ำพุล็อกไว้ได้กรรมการต้องแยกอีกแล้วครับ
หลายตลบเลยนะครับคู่นี้เอาละครับน้ำพุกับขุนพยัคฆ์ครับ3 นาทีสุดท้ายครับเกมจะจบลงแบบไหน ดับเครื่องชนแล้วครับแรมโบ้จากสปป.ลาวครับ
นี่ครับ มานี่ครับที่มุมโบกเดินแล้วล็อกเสริมกำปั้นแล้วครับมาจะเล่นในอย่างเดียวไม่ได้กำปั้นกำปั้นกำปั้นคุณพยโอ้ยแต่ว่าโดนศอกมาเลยคุณติ๊บ
โอ้ โห แม่น้ำพุนี่ไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวครับแม่อาวุธโจมตีเขานี่นานๆมาทีแต่ว่าร้ายกาจดีเหลือเกินเลยครับศอกครับต้องดูครับขุนพยัคฆ์ยังไม่หยุดครับ ตราบใดที่ยังไม่หยุดก็ยังมีโอกาสครับเอาดูลุยเข้าไปแต่ว่านี่แหละครับจังหวะในจังหวะประชิดตัวครับทางด้านของน้ำพุใช้หลักเหลี่ยมมาช่วยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ IQ สมองมวยของน้ำพุครับ ผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาเยอะครับแต่ว่าขุนพยัคฆ์ไม่ท้อครับเจอทีบทำลายจังหวะไว้อีก ซ้อมพอหลักบุญของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญที่ขอนแก่นครับ การเตรียมตัวที่หายห่วงอ้าวเริ่มจะตีไม่ได้ครับขุนพยัคฆ์พอเข้าในนี่แหมน้ำพุแกเก็บกันอาวุธอยู่เลยครับ หมัดเหวี่ยงไปครับโดนไหมหมัดเหวี่ยงไปครับโดนไหมครับ
ตอนนี้กรรมการชนินเดินไปรับใบให้คะแนน มุมแดงครับน้ำพุไกรศิระภพบ๊อกซิ่งยิมโอ้โหวันนี้พลิ้วเหลือเกินครับเอาชนะคะแนนขุนพยัคฆ์แดงรถดีไปแบบสนุกเลยครับ